สวัสดีท่านผู้ชมชาวยูทูบ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะพามาดูความอลังการของผลงาน
วันนี้ก็ อยู่กับผมแปดริ้ว ดั้มซิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา
โบแดงนะครับของทางพี่โชคเจริญ
มาอู่ นะครับ โชคเจริญทรัพย์นะครับ
ทรัพย์ โชคเจริญทรัพย์นะครับ
โชคเจริญทรัพย์นู่นเท่าแก่เดินอยู่นู่นครับตรวจรถ
ผมจะพามาดูเจ้านี่ครับต้องค่อยๆขยายออกเพราะว่ามันคันใหญ่
นะครับตรวจรถ ตรวจรถส่งงานอยู่นะครับ วันนี้พามาชมรถสวย นะครับหนึ่งคู่ นี่
เอฟ เอ็กซ์ แซด
นี่
สามหกศูนย์
นี่
นะครับผม
เราให้ชมความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นฝาแฝด
เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวใหม่
เป็นรถฝาแฝดนะ
ช่วงล่างสิบน็อต นะครับช่วงล่างสิบน็อตนะครับตัวใหม่หน้า
นี่ พามาชมความงาม อันนี้เป็นสีเหลือบนะครับ
ซูซู
ลิตรละหมื่นสองนะครับ อันนี้
ได้
ช่างหน่อง
ใช้ในโชว์
นะครับ
ก็น่าจะเป็นตัวโซล่า
ช่างหน่องเราบอก ลิตรละหมื่นสองโอ้โห ดูเป็นไงครับ งามแปด
ความพิเศษนะครับ
นี่
ตัวนี้นะครับก็
สวยงาม นี่ครับ มองตรงนี้เป็นสีเหลืองๆ เดินไปอีกมุมนึงจะเป็นสีเขียวๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือสีเหลือบ
แล้วก็
นะครับ นี่ อันนี้เจ้าของรถนะครับ แบบเขาแบบเอ่อเอาแต่งเรียบๆนะครับ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ใส่นาซาไม่ได้ใส่ไฟ นะครับ อันนี้เจ้าของรถเขาอยากได้แบบเรียบๆ แต่งสไตล์เรียบๆนะครับ แต่เลือกที่จะใช้สีเหลือบ นะครับ นี่ดูความสวยงามครับ ดูความสวยงาม นี่
เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็จะไปเรียกที่นะครับเกิดที่มาจากได้
กันชนนะครับ นี่อันนี้หน้ารถ นะครับ สีสวยมากครับ ทำงานแล้วค่อนข้างที่จะละเอียด นี่
แล้วผมจะพูดเรื่องคันนี้ให้ฟังสี
เรามาดูสีกันใกล้ๆนะครับ สี
สีคันนี้นะครับผมพูดแล้วก็อย่าพากัน
นี่
ร้องไห้ล่ะ
ฟังเสี่ยท็อปครับ
เอาให้ทายเอาพี่ว่าเออเราพูดกันไปแล้วไม่ต้องทายกันหรอกทุกคนว่าเท่าไหร่
อืม ผม
ผมไม่บอกแล้วกันคลิปนี้ว่าทำสีหมดเท่าไหร่
เออ ครับ
ผมให้ทุกคนทาย
ใช่
ถ้าใครดูมาจากคลิปก่อนก็คงจะตอบได้นะครับผม
ใช่
ผมลงคลิปนี้ก่อนถ้าผมลงคลิปนี้ก่อนเป็นยังไงโดนด่า
โอ้ย
เพราะว่าเขาไม่ได้ดูคลิปคลิปนั้นนะ
ก็ช่วยไม่ได้ครับ นี่
นี่นะครับ ลิตรละ หนึ่งหมื่นสองพันบาท ไม่ใช่แปดพันหนึ่งหมื่นเลย
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับที่ละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แสดงว่าเจ้าของรถนี่คือสั่งจัดเต็ม
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับหนึ่งลิตร รถคันนี้ใช้ทั้งหมดไปไปเดี๋ยวมันจะรู้เขาจะรู้ไง ให้ทายว่าใช้กี่ลิตร บางคนเขาก็ไม่รู้เขาก็จะ เอาตอบเลยดีกว่าครับใช้ประมาณกี่ลิตรเนี่ย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อ่าไม่ใช่ช่างสีเอาบอกเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่เอารถคันนี้
ใช่
เออ
กะไม่ได้
รถคันนี้ทำหมดไปกี่บาทสีเนี่ย
แม่ลูกก็แสนกว่าบาท
แม่ลูกนี่
นะครับ แม่ลูกนะครับ
ตอบไม่น่าตื่นเต้นเลย
เออ แสนกว่าบาท
หนึ่งแสนกว่าบาท
เออ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ค่าสี
ไม่ใช่หนึ่งแสนกว่าบาท ก็ประมาณเอาตีไปเลยประมาณแสนสองได้ไหม
ประมาณนี้นะครับ
เออประมาณประมาณ
แสนสองนะครับผม
นะครับ ค่าทำสี
แค่สีอย่างเดียวนะ
แค่สีอย่างเดียวนะครับผม
นะครับ เออแค่สีอย่างเดียวนะครับ ทำสีเนี่ยแม่ลูก
อันนี้รถส่งไปที่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
เอ่อน่าจะเป็น ทางภาคอีสานน่ะไม่รู้จังหวัดอะไรไม่รู้
ทำไมรถภาคอีสานเริ่มจะแต่งแบบ
มานี่เยอะนะช่วงนี้มานี่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า บุรีรัมย์ไหม
ไม่แน่ใจจำที่ไหนจะถามกัน
รถ พวกนี้เขาเรียกรถสีเหลือบสังเกตดูอันนี้มันจะออกสีเขียวๆไหม
อ่า ใช่
อันนั้นเป็นสีม่วงแต่ที่จริงมันสีเดียวกัน
สีเดียวกันพอเดินไปอีกมุมก็จะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป
เออ
เดินไปตรงๆเขาเรียกว่าสีเหลือบ
ไปมุมหนึ่งจะเป็นสีเหลืองอีกมุมเนี่ยครับจะออกสีเหลืองอีกแล้วประตูกลายเป็นสีเหลืองไปแล้ว
ม่วงตรงนี้ มันมันชมพูม่วงอ่ะ
เดินมาอีกเป็นสีส้ม นะครับ
มันชมพูม่วงอ่ะสรุป
อ้าวพอมามาอยู่ตรงนี้เป็นม่วงไปซะแล้ว
น่ะทำไมเป็นอย่างนั้น
นะครับ มันโทนเขียวม่วงอะไรมันมีหลายโทนครับบางทีเห็นบางคันออกเขียวออกน้ำเงิน นะครับ อันนี้ก็ แหม
เอาผมให้พี่ทายว่าพวกนี้กี่กี่กี่ล้าน
มันมันหลากหลาย โอ้โหเดี๋ยว พวกนี้
อืม
ผมว่าต้องมี โอ้โหเต็มจัดเต็มขนาดนี้มีถึงห้าไหม
ไม่ถึง
ฮะ
ไปยะโสธร
น้องๆแหละ
ยะโสธร
ยโสธร
ยโสธร
รถรถคันนี้อ่ะ
น้องๆห้าแหละ
สีสิบเอ็ดลิตร
น้องๆห้าแหละ
สิบเอ็ดลิตร
แม่ลูกสิบเอ็ด
รถคันนี้นี่พ่วงแม่ลูกนี่ ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ใช้สีประมาณ
ไม่ใช่เบ็ดเสร็จเลยเนี่ย
ใช้สีสิบเอ็ด
เบ็ดเสร็จเลยเนี่ย
เบ็ดเสร็จเนี่ย
แม่ลูกรวมทั้งหัวที่เขาซื้อมาเนี่ย
แต่มันต้อง
เออ
ต้องถามเขาผมไม่รู้เหมือนกัน
เออต้องถามเท่าแก่
อันนี้มีแหละสามล้าน
อันนี้สามล้านอยู่แล้ว
น่าจะฝ่า
สามล้าน
สามล้านกว่า
เออ
แล้วก็กระบะเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
สามล้านหน่อยๆเนี่ย
ผมเคยดูในนั่นน่ะเขาสัมภาษณ์พวกทีมงานของพวกแม่ทัพหนึ่งเมืองกาญอะไรเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าพวกหนึ่งก็ต้องมีประมาณสี่ล้าน
อืม
อยู่ประมาณเนี้ยสี่ล้าน
สี่ล้านฝ่า
อืม เพราะว่าสี่ล้านนี่แหละสี่ล้านกว่า
ประมาณสี่ล้าน
ถือว่าใช้เงิน
อืม
จำนวนเยอะมากเนี่ยก็เกือบสิบล้านอ่ะ
ใช่ ใช่คู่นี้ครับเกือบสิบล้านเนี่ยครับ
คู่เนี่ย ซื้อแล้วไม่ใช่ว่าตัวเองจะได้ขับนะ
ใช่
ซื้อแล้วให้ลูกน้องขับ
ให้น้องกลับ
ใช่
อืม
ใช่
ใครขับนี่ถือว่าเป็นบุญมากนะคันละอือ
ใช่ครับ นี่เหมือนกับขับเบนซ์เลยนะเนี่ย
ใช่สี่ล้าน
แล้ว คาสี่ล้านกว่า นี่ครับเท่าแก่ครับ
ถ้อยเสียไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ ไม่ทำเดิมๆเลย เดิมครับ
นี่ยังสวยเลย
เท่าแก่ กี่ล้านครับรถคันนี้สรุปรวมทั้งหมด ทั้งหัวทั้งเทียมทุกอย่าง
หัวหางกับ เดี๋ยวคิดก่อนพ่อพ่อพ่อหัวเรา เออเดี๋ยวดูราคา
เดี๋ยวดูราคากันที่อ่อนนะครับ
เผื่อใครจะสนใจก็
นี่คือเจ้าของร้าน
กระบะกระบะ
ครับ
โชคเจริญ
ล้านหก กระบะแม่ลูกล้านหก
ใครสน ใครสนใจนะครับแนวนี้หรือจะทำกระบะอะไรนะครับก็ติดต่อมาได้ครับ
แม่ลูกเนี่ยล้านหกนะครับถ้าทำล้านหกแสนนะ ล้านหกแสนไอตัวแม่หัวลากเอฟซีมันสามล้านเท่าไหร่
อืม
บวก
มันเกือบห้าล้านนี่
ใช่ก็ผมบอกแล้วมันเกือบห้าล้าน
เบนซ์
อ่า
เบนซ์เบนซ์ถูกกว่าอีก
ก็บอกผมบอกแล้วว่าเนี่ยละเกือบห้าล้านเนี่ย
ประมาณสี่สี่ล้านสามสี่ล้านสี่อ่ะ
เออ เออ
หัวมันอ่ะ
หัวหาง
อ๋อรวมหมด
เออ
พร้อมกระบะ
เกือบห้าล้าน
เกือบห้าล้าน
สี่ล้านสามเกือบสี่ล้านสี่
เออ
สี่ล้านสี่
สองคันนี้ก็แปดล้านเจ็ด
นี่ดูความสวยงามครับ
แปดล้าน แต่ร้านตกแต่ง
แต่เรามองไปทางนู้นจะเป็นสีเขียวนะครับแต่มองทางนี้จะเป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีเหลือบ
สีเหลือง
สีสามมิติ
นะครับ ใช่
สีเอฟเฟกต์สามมิตินะครับเขาเรียกว่าสีอะไรเวลาเราไปซื้อ ตัวแม่สีมันชื่ออะไร
สามสามสามมิติ
สีสามมิติ เวลาเราไปซื้อเราก็พูดว่าสีสามมิติ
คนก็เรียกสีเหลือบบางคนก็เรียกสามมิติเหมือนกันนะอันเดียวกันออกมา
บางคนก็เรียกเอฟเฟกต์
อืมครับ
ตัวเดียวกัน
สีเอฟเฟกต์ หลายคนนะเรียกสีเอฟเฟกต์
ใช่ใช่
แต่เขาเรียกจริงๆอ่ะสีเหลือบ
อืม สมัยก่อนนะเขาเรียกกันเริ่มตั้งแต่ทีแรกมาเขาเรียกกันสีเหลือบนะ
สีเหลือบอะ
ใช่ภาษาชาวบ้านอ่ะ
ทีนี้วัยรุ่นก็เอฟเฟกต์
อ่าเออ
เหลือบบ้างสามมิติบ้างแล้วแต่ จะเรียก สุดท้ายพ่นออกมาก็เป็นแบบนี้
ต้อง
เหมือนกัน
อ้าวเขาเขาเขาขับเดิมๆมาเนี่ยเพิ่มเติมของเรามีอะไรบ้างเนี่ยภายในหัวเก๋งเนี่ยภายในหัวเนี่ย
ในหัวก็มีตกแต่งยืดย้ำกันชนเลี่ยมชายเตอตามที่เห็นแหละ
อืม
คือมาเดิมๆมันก็มีสีแบบถนนนะพวก
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เราต่อลงไปให้เขาหมดย้ำหมดอันนี้เราทำที่ร้านเราไหมเนี่ย
ใช่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยแต่งทั้งหมดเลย
เนี่ยเนี่ย
อืม
ที่อู่เราหมดเลย
ทั้งหมดใช่ใช่
ไม่ได้ส่งข้างนอกเลยเหรอ
ก็มีทำข้างนอกเหมือนกัน
อ่ามีส่งทำข้างนอกอยู่เนาะ นะครับแต่ประกอบที่นี่นะครับทำที่นี่หมดเลย
ครับ
นะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้ไอ้ส่วนสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ เรารับทำไหม
ทำหมดครับ
อ่ารับทำหมดเลย
แต่อันนี้เขาก็ไม่ได้
จัดทรงแต่อันนี้เจ้าของเขา
อันนี้อันนี้ก็เอาแบบ
เอาแบบเรียบๆครับ
เรียบอ่ะ
เอาแบบ
ไม่
เอาแบบ
เรียบ
ได้แต่งไม่ได้แต่งอะไรมาก
ไม่หวือหวาขี้เกียจจ่ายค่าไอ้ขนส่ง
ๆอืม
<laughs>
ไอ้นี้ไม่โดนนะ โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
อ่าถ้าถ้าสู้ราคาแต่งได้หมดละ
อีกนิดหน่อย เอาที่เห็นเขาไปโชว์กันนะนะ
อ่า ใช่จัดได้หมดครับ
เอารูปมาเลย
สปอร์ต
ที่
ได้หมด
ไลท์สปอร์ตไลท์ห้าแถวได้หมดเลย
ที่นี่จัดได้หมด
สปอร์ตไลท์ห้าแถวไอ้วิบวับวิบวับไฟเฟยนี่
อืม โครงหลังคาอะไรมีจบหมดทุกอย่างที่นี่ครับ
ถ้าสู้ราคาได้หมด
ครับ
มันแล้วแต่ลูกค้าว่าจะสู้ไหม บางคนซื้อไปลูกน้องไม่รักษาก็เหมือนเดิม
ใช่ใช่
อืมอ่ะ นะครับ ส่วน รถนี่ผมบอกว่า
สวยมาก
สวยทำเก็บรายละเอียดได้ดีจริงๆพวกกระบะเอาเดี๋ยวพาลงรายละเอียดนะครับพวกกระบะนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นะครับได้หมดสแตนเลสเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่างานอะไรครับเนี่ย
งานตกแต่ง
มันมีชื่อของมันไหม
มีอันนี้หน้าเก๊ะเรือหงส์โล่กลมโล่ปีกอพอลโล
เออใช่ใช่
อพอลโลเรือหงส์
นู่นอพอลโลอพอลโล
อันนี้เรือหงส์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อันนี้โล่กัปตันแล้วเรืออะไรเนี่ย
โล่โล่เพชรโล่เพชร
โลเพชรโลเพชรอพอลโลอ
โล่เพชร อ่านี่
โล่กงจักร
พอลโล
ไหนอพอลโล
อันนู้นอันนู้นโล่กงจักร
อันเดียวหัวนี่ไง
อ๋อเนี่ยนะอพอลโลเนี่ยยาวๆเนี่ย
ข้างบน
ใช่ใช่
ใช่
ทำไมเขาถึงฮิตอพอลโลอ่ะ
อพอลโลก็มีมาตั้งแต่นานแล้วตั้ง
มันเป็นมันเป็นช่างตอกมันเป็นช่างตอกใช่ไหมเขาตอกเอาไว้ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่สมัยหัวยาวสมัยก่อนก็มีแล้วเนี่ยอพอลโลอะไรเนี่ย
ยาไอไอไอเนี่ยงานเนี่ยมันมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจาก
บ้านโป่งไหม
นครปฐม
นครถม
นครปฐมนะครับ
นครถม น่าจะเป็นที่เดียวกันไหมกับที่เอ่อ
ก็มี
ช่างยุทธอ่ะ
เอ่อหลายหลายที่นะ
น่าจะเดียวกัน
อืมแต่มันก็มีมันก็อาจจะมีหลายโรงงานที่ทำ
ฮะ หลายโรงงานเนาะ
อาจจะมีหลายโรงงานที่ทำ
นะครับรายละเอียดเยอะมากนะครับฝาข้างมีเนียม
อืม
แล้วก็เก็บ แต่ที่รายละเอียดสำคัญที่สุดของรถที่นี่ก็คือการต่อดัมนะครับ
ใช่ ครับ แล้วก็งานเชื่อม
งานเชื่อม
นะครับ
งานเชื่อมนี่ขึ้นชื่อมากนะครับ
อืมงานเชื่อมนี่อู่นี้ผมรับประกันเนาะ
งานเชื่อมผมผมผมบอกเลยว่างานเชื่อมที่นี่เนี่ยเป็นงานเชื่อมที่ไม่มีหมกเม็ดเลย
เนี่ย
ไม่มีเอาสีโป๊มาลูบเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
เนี่ยเชื่อมทุกจุดเนี่ย
คืออยากจะให้ดูว่า
ดูขาลูกเตะอะไรแบบนี้ก็ก็แบบ
โชว์ว่าเชื่อม
เชื่อมจริงๆเชื่อมจริงๆ
จริงๆ
นะครับ เชื่อมจริงๆ ถ้าดูทางผ่านทางกล้องเนี่ยมันอาจจะมองรายละเอียดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นี่ถ้ามาเจอแบบ ถ้ามาดูจากตาเราเองนะครับนี่ สวยมาก
เดี๋ยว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 ผมต้องกลับได้ที่จะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปยุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
สำหรับผมนะครับสำหรับผม เนี่ยครับ เนี่ยดูงานเชื่อมนะครับเขาเก็บรายละเอียดได้ดี
นี่นะครับงานเชื่อมเอกลักษณ์มากนะครับแล้วก็
นะครับ
เชื่อมพวกงานใต้ท้องดูเนียนกิ๊บเลยครับ
ครับ
จะสั่งเน้นเป็นพิเศษใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่
เราจะไม่ให้เสียชื่อเลยเนาะรักษามาตรฐาน
ไม่ให้เสียชื่อครับ ใช่
แล้วก็พื้นพื้นก็เป็นเหล็กพิเศษ
ไว้
high tensile เหล็กอย่างดีเลยเหล็กกิโลเกือบสี่สิบบาทนั่นแหละ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ไหนไอ้ไอ้ไอ้ตัวพื้นเนี่ยนะแผ่นพื้นหรือ
ใช่ใช่
ใช่
ว่าอะไร
ใช่
ตัวพื้นตัวลูกคานพวกเนี้ยเป็นเหล็กพิเศษ
เออ
high tensile หมดเลย
ครับ เป็นเหล็กพิเศษนะครับ
เขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะ
เหล็ก high tensile high tensile
ไฮเทียง
อืม
high ten ten
high tensile
เอ่อกิโล
โอ้โหพูดภาษาปะ
สี่สิบกว่าบาทเลยนะ
มันจะเป็นเหล็กแบบไหน high tensile เนี่ย
เหล็กมันจะแข็งเนื้อเอ่อผสมเขาจะผสมเอ่อเยอะกว่าเหล็กธรรมดาครับ
ไม่
อืมเปอร์เซ็นต์สูง
เปอร์เซ็นต์สูง
คือคือแข็งเหนียว
ใช่ใช่
แข็งเหนียวทนทาน
ใช่
เวลาเวลาเราเราใส่พื้นบางๆไปรถเวลารถไปแบกมันจะไม่แตกไม่ร้าวไงเวลาเชื่อมรอยเชื่อมจะไม่แตกร้าว
ขึ้นขึ้นสนิมไหม
อืม
แต่ถ้าเป็นเหล็กธรรมดากิโลสิบกว่าบาทนี่ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้ทุกที่แต่เหล็กตัวนี้ต้องสั่ง
อ๋อ อ่า อ๋อเราต้องสั่ง
อืม
สั่งสั่งสั่งทำจากโรงงานสั่งทีนึงต้องสั่งทีละม้วนคอยล้านกว่าบาท
ทับมาจากโรงงาน เขาถึงจะทับมา
อืม
เขาใช่ใช่เขาถึงจะทำมาให้
ให้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเฮียสั่งทับแบบเนี้ยมันต้องมาเป็นล็อตคือใหญ่มาก
ใช่
ไม่อันนี้เรามาตัดเป็นชิ้นส่วนชิ้นงานแล้วเราก็มาพับออก
อืม
เอาเฮียสั่งมาเป็นม้วนเหรอ
ใช่สั่งเป็นม้วนแล้วให้เขารีดมาให้ด้วย
เนี่ยเนี่ยม้วนอย่างเงี้ยเนี่ยเขาม้วนมาอย่างงี้ใช่ไหม
แต่นี้อันแต่นี้เป็นยางที่
ใช่ไหม
เออไม่ลักษณะม้วนเหล็กเนี่ย
เออลักษณะ
เออ
ที่เรา
ม้วนแบบ
ม้วนใหญ่ๆที่เราเคยเห็นนะ
เรียกกัน อ่าที่มันมาตามรถหัวลากอ่ะเนี่ยคือมาเป็นม้วนอย่างนี้แล้วทีนี้
ม้วนหนึ่งล้านกว่าบาทถ้าไม่เอาก็ถ้าไม่เอาหมดเขาไม่ทำให้
อืม
โอ้แล้วรถโอ้เล็กๆเขาจะมีใส่เห
ต้องเอาให้หมด
ใช่
รอไอ้เหล็กอะไร
เดี๋ยวไปหาซื้อตามท้องตลาดไปถามหาเหล็ก
ไม่มีไม่มี
high tensile ตามร้านทั่วไปอ่ะไม่มีหรอกเผลอๆเขาไม่รู้จักด้วย
ใช่ครับ อืม ใช้เหล็กอย่างดีครับนี่
เหล็กดีเกรดสูงถ้า high tensile หกร้อยอ่ะ
เหล็กอย่างดี
High tensile
จริง
อะไรนะ high tensile high ten high tensile ก็คือเหล็กคุณภาพสูง
ถ้าเหล็กธรรมดาอยู่ ใช่
เกรด
เกรดมันสูงหน่อยถ้าเหล็กธรรมดาก็อยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบ
เกรดสูง เนี่ยดูงานเชื่อมนะ
สี่ร้อย
อย่างพวกชุดกระบอกนี่เฮียสั่งของอะไรเนี่ยยี่ห้อ
อ๋อดำใช้ดำเอ็นเอพีทีครับ
เอ็น พี
รับประกันเลย
รับประกันเลย
มีที่มีปัญหาที่ไหนวิ่งถึงบ้านเลย
ไอเนี่ยไอพวกเนี้ยกระบอกรับซ่อมถึงบ้านเลยถ้ามันมีปัญหา
ใช่ใช่ ใช่แต่แต่แต่ปัญหาน้อยมากแทบไม่มีเลย
ในรับประกันเหรอ
ตั้งแต่ใช้ใช้มา มีรุ่นนี้ถือว่าดีที่สุดแล้ว
กระบอกที่เราทำมาประสบการณ์ที่เราทำอู่มานี่คือกระบอกรุ่นนี้ดีสุด
ครับดีสุดแล้ว
นะครับ ดูงานเชื่อมซะก่อนครับ
นี่ครับ อืมถูกใจมากเลยงานเชื่อม
งานเชื่อมกระบะนะครับ ไม่ใช่กระบอกกระบอกต่างหากครับนี่กระบะ
ที่นี่แน่นอน นี่ดูงานเชื่อมเนี่ย
นะครับ อันนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
พับไงครับ
พับพับบางก็จริงแต่เป็นเหล็กไฮเดรไซน์ทั้งหมด
อ่า ใช่มันจะแข็ง
แข็งเบา
แข็งแข็งเบาถ้าไม่งั้นเราทำหนักเบาไม่ได้
ใช่ ไล่น้ำหนัก
คือคือ
ไล่เบา
คือปกติกระบะลูกนึงเนี่ยเราจะกำหนดได้ไหมว่ามันกี่ตันนี่ประมาณนี้
เนี่ย
สมัยก่อน
กระบะลูกนี้ทุกเนื้อของได้สามสิบเอ็ดตันแม่ลูกอ่ะ
อืม
สามสิบเอ็ดตันแม่ลูก
ใช่ได้เนื้อของ
ครับได้สามสิบเอ็ดตัน
แสดงว่าไล่เบาพอสมควร
ไล่เบาไล่เบา
ได้เบาถ้าเบากว่าเราไม่ทำ
ปกติพวกที่เขาทำไอเนี้ยมันจะได้กี่ตันปีก่อนแต่ก่อนสมัยก่อนที่ยังไม่มีเหล็ก
ได้เนื้อยี่สิบเจ็ดตันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตันยี่สิบแปดตัน
อ๋อ มันก็ได้
ตอน
อืม
เพิ่มขึ้นมาประมาณสามสี่ตันเลย
นี้ได้สามสามสิบเอ็ดตันแล้วตอนนี้
อืม
สามสี่ตันเลย
ใช่ ถือว่าโอเคนะ
ก็ได้นะสามสี่ตันถือว่าเบานะเวลาวิ่งรถเบาก็ถือว่าประหยัดน้ำมันไปอีก
อืม ใช่อีกสามสี่ตันก็ได้อีกหลายบาท
ถ้าเรา ถ้าเราเอาเหล็กถ้าเราเอาเหล็กเออธรรมดามาทำ
อืม
ไล่เบาเบาได้แต่ทีนี้เอ่อวิ่งไปสองเดือนสามเดือนก็แตกร้าวหมด
แตก
แต่ถ้าเหล็กตัวนี้แบกได้
อันนี้
อืม
สามารถแบกได้ถึงเจ็ดสิบตันอ่ะ
ประสบการณ์นะ
ครับ
น้ำหนักรวมนะ
ประสบการณ์นะครับ
อืม
ไม่เป็นไร
ประสบการณ์ของเจ้าของอู่นะครับทำมาแล้วก็รู้รับรู้ปัญหาทุกทุกอย่าง
ครับ
อืมรับประกันได้เลยแบกได้อยู่ที่ว่าจะโดนจับหรือเปล่า
แบกได้ ไอ้เรื่องแบกเนี่ยมันอยู่ที่เราวิ่งในไซต์งานที่เป็นแบบที่มัน
<laughs> ใช่ใช่ถ้าวิ่งใกล้ๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่เหมือนเหมือนวิ่งในไซต์งานเป็นพันไร่อย่างเงี้ย
อืม
แบกจากหลุมนี้เอาไปเททำ
เอ่อ ทอยดิน
ทอยดินปากบ่อเนี่ยมันแบกได้
ใช่
นะครับ
เราไม่ได้วิ่งถนนข้างนอก
แต่ถ้าหลังถนนเนี่ยก็คือจำกัดให้
ตามน้ำหนักครับ
ตามมาตรฐาน
อืม
นะครับก็แล้วแต่คนเอาไปใช้เนาะมันบังคับกันไม่ได้หรอกหลายคนก็จะคอมเมนต์ว่าเอ้ยกูไม่เห็นไหมมันวิ่งตามมาตรฐานหรอกอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่เราทำแบบนั้นไงเผื่อไว้ด้วยไงครับเผื่อวันข้างหน้าที่คุณจะไปวิ่งตามหน้าไซต์งานเนี่ย
ครับ นี่ครับยานอพอลโลครับ
ขุดสระตรงนี้ไปเทตรงเนี้ยคุณใส่น้อยไม่ได้ต้องแบกนะครับแบกนะครับ
อ๋อสวยงามจริง
รับต่อกระบะดำรับทุกอย่างคืองานละเอียดคือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าที่เนี่ยทำแบบออกมาแล้วมันมันผ่านมันมันผ่านในสายตาของ
ๆดีจริง ผ่านใช่ดีจริง
ของใครก็ได้ที่มาดูเอาไม่ใช่ว่าแต่ของผมอ่ะเอามาดูเอารถ
อืม
นะเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีคำว่าหลบอะไรให้มันแบบ
ใช่ ไม่มีซ่อนนะอันไหนแอบอะไรจะไม่มีเชื่อมอะไรไม่มี
ไม่มีซ่อนไม่มีเอาสีโป๊มาลูบๆไม่ให้อะไรแบบนั่นหรอก
เออ
นะครับ
เชื่อมสุดหมดทุกอย่างเนี่ยดูเนี่ยกระบอกแค่ขาลูกเตะเนี่ยยังเชื่อมสุดเลยเนี่ยดูเนี่ย
จะบอกว่าอวยกันไหมแต่เฮียเขาก็ไม่ได้จ้างผมมานะผมขอมารีวิวอู่แก
เออใช่
อืมผมก็ไม่ได้อวยแกหรอกแต่ว่าผมก็ใช้กระบะที่อู่แกนั่นแหละ
ใช่ งานแบบนี้ก็เห็นด้วยตาครับ
ก็คันดราก้อนบอลก็ต่อจากที่เนี่ย
ใช่ครับ
สิบสามปี กระบะก็ยังเนี่ยก็ยัง นะครับเพราะผมซื้อรถฝาหวนเลยก็คือต่อจากที่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
น่าจะที่นี่ไหม
ที่นี่
น่าจะที่นี่เนาะ
เมื่อก่อนที่นี่หมด
ฝาท้ายก็บึกบึนครับ ใหญ่ คือ คือจะบอกว่าทำทำทำลักษณะเนี่ยทำสีเนี่ยทำยากมาก
ใช่
ทำให้มันเนียนมัน
ใช่
เนี่ยมันทำยากมากๆเลยเนี่ยเนี่ย
คือ คือพูดง่ายๆเขาเหมือนไม่หวงสีอ่ะ
ก็ต้องก็ต้องให้เครดิตช่างขัดด้วย
เออเหมือนไม่หวงสีด้วย
ช่างที่ขัดเนี่ยเนี่ยใต้น็อตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะ เนี่ยเหลื่อมตรงเนี้ย
ใช่
มันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะครับเห็น
อืม
เนี่ยลดระดับเงินแสนเงินอะไรเวลาเขาทำสีต้องให้เขาจริงๆคือมันทำยาก
ใช่
เนี่ยเก็บรายละเอียดพวกเนี้ยมันทำยากมาก ดูดิ อ่ะให้คุณดูแล้วกันนะ
ใช่มันคือเรื่องจริง
อ่ารถที่ รถที่ซื้อในราคาที่แบบว่าบอกว่าถูกเนาะ
ใช่
แล้วคุณมาเทียบใส่กับรถที่บอกซื้อว่าในราคา
เออ
มาตรฐานคือแพงนั่นแหละ
ใครที่ว่าแพงคุณมาดูงานก่อน
อ่ะมาดูเอาไม่ไม่ไม่ต้องมาดูถึงนี่หรอก
นะครับ คุณมาดูงานก่อนเออ
ดูรถที่เขาไปวิ่งอ่ะที่ซื้อออกจากอู่โชคอ่ะ นะครับคุณก็ดูเอานะเนี่ย ดูเอาเลยนะครับรายละเอียดนะครับก็ แล้วแต่เนาะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันอยู่ไกล มีมีการไปรับรถลูกค้ามาทำที่ถ้าเกิดว่าผมอยู่นู้นหนองคาย
มีมีมีวันนี้ วันนี้ขึ้นไป เอ่อรับรถลูกค้าอยู่ที่ นครพนมอ่ะกำลังลงมาตอนนี้
นั่นเอาเอาเอาคนทางเนี้ยไปขับมา ก็มีนะ
อันนี้มาเอามาเลื่อนเอามาเลื่อนช่วง
โทรเบอร์โทรตาม ตามไหนเบอร์โทร
นี่เนี่ยตามป้ายมีป้ายอยู่ตรงแก๊ปอ่ะ
นี่นี่ โทรมารถ ใครมีรถหัวลากรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ครับมาซ่อมมาทำได้ครับ
ก็เอามาทำได้ สมมติว่ารถล่องรุ่นเก่าจะเอามาตัดช่วงทำดัมที่นี่ก็รับ
อ๋อรับ
ได้หมดครับได้หมด modify หมดทุกอย่าง
รับนะครับนี่ผมก็หาอู่ดีๆให้ท่านนะนะ
ฮัลโหล
ส่วนเราอยากจะได้ราคาอะไรยังไงก็นี่ครับเบอร์โทร นะครับโดยตรงไหมเฮียเนี่ย
โดยตรงครับ
ตรงๆเลยครับเนี่ย
โดยตรงครับเบอร์โดยตรงครับ
นะครับ ได้เลย ครับอันนี้คงไม่ต้องไปรีวิวหรอกเนาะมันเป็นรถใหม่เนาะ
ครับ
อันนี้เรามารีวิวกระบะให้เพื่อนๆได้ดูว่า
อืมใช่ใช่
ทำไมรถแถวภาคกลางเขาถึงทำแบบว่า สวย ก็ได้อู่ดีครับได้อู่ดี แต่ต้องเน้นสักนิดนึงว่าอย่าเกี่ยงราคา
ครับ
สมมติว่าเขาพูดมาแค่เนี้ยคุณก็ต้องอย่าต่อเยอะ
ใช่ครับ
งานมันออกมาตามราคาเงินครับ
ใช่ครับ อยากได้ของดีก็ต้องแบบ
อ่า ออกมาตามราคาเงินมันก็แล้วมันก็ทุกที่แหละอ่ะ
ใช่
สมมติว่าเราไปซื้อ อะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราไปต่อเขาเยอะๆมันจะได้ของดีไหมคิดว่า
ใช่ใช่
ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ตามนั้นนะครับ
นะครับมันก็จะเขาก็จะหยวนตามราคานะผมว่า
ขนาดอะไรมันก็ยังมีเกรด
ใช่ใช่
เทียม กลางแท้
แท้ห้าง แท้ธรรมดา
<laughs> แท้ห้าง
<laughs> มีหลาย มีหลายแท้
มีแท้ แท้จีนแดงมีไหม
มี คำว่าแท้นี่มีหลายแท้เลย แท้แท้ก็มี
โอ้โห
เออเนี่ย อันนี้งามนะครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับอันนี้คือสร้างขึ้นเองจากที่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปหน้า
สร้างขึ้นเองไม่ใช่สร้างขึ้นเอง
สร้างขึ้นเองนะครับสร้างขึ้นเอง
ครับผม
เดี๋ยวผมพาไปดูตรงเขากำลังสร้าง
ครับ
หางโรเบต
ใช่
ที่ผมอยากได้เลย
ใช่ ไปเล็งไว้เลยเอาแบบไหน
ไปดูหางโรเบตตรงนั้นกัน
เอากี่เผา
ครับผม
คลิปหน้าฮะ
เอากี่เผา
อ่า
แน่เอากี่เผาต่อให้ถูกๆเอา
เออ
มันมีสองเผาเสร็จแล้วมีอยู่
เออ
อะไร
มีสองเผาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
สองเผา
ใช่
เออไปไปดูอ่า
ไปดูสองเผา
โอเคครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรา พาไปชมอ่านะครับ หางหรือว่าอะไรต่อไปก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครับ สวัสดีครับ
โรเบิร์ตสอง